สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมานั่งแพ ล่องชมแม่น้ำลิกนะครับ ที่เมืองเฟืองแขวงเวียงจันทน์สปป.ลาวครับลำน้ำลิกเป็นลำน้ำสายใหญ่และเป็นลำน้ำสายหลักของเมืองเฟืองนะครับไหลมาจากตอนบนของเมืองเฟือง ผ่านเมืองเฟือง แล้วก็ไหลลงไปทางนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ลำน้ำลิกช่วงที่ผ่านเมืองเฟืองนี้มีลำน้ำที่ใสสะอาดเย็นฉ่ำตลอดทั้งปีนะครับ
นงละการลา งามตา อายนี่นอสิให้อายรอ
เนื่องจากทางเมืองเฟืองเนี่ยได้มีการรักษาแม่น้ำลิกไว้อย่างดีนะครับไม่มีการทิ้งขยะลงแม่น้ำหรือถ้าหากมีขยะลงแม่น้ำก็มีการเก็บอย่างดีนะครับ
รอรอ อีโตนปานใดละพอตับ คำมามันกัง ออกมานั่งอุกอังหัวใจ รู้โตนศาสตร์เจ้าของหลา
คนที่รู้จักเมืองเฟืองจะรู้จักน้ำลิกเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าที่นี่
ย สิเฮ็ดจังใดน้องจังสิมัก
จะมีเรือนแพที่พักนะครับ ที่มีธรรมชาติสวยสดงดงามนะครับ หรือหลายท่านอาจจะเคยมานอนแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ
น้องปันแต่งแพ่งจังจังโดยตาละย่ำได้น้องเป็นพลาจังสินำอ้ายเจ้ามาหัก
และถ้ามานอนที่เรือนแพลำน้ำลิกนี่จะรู้ว่าที่นี่นะครับมีการรักษาธรรมชาติของลำน้ำลิกไว้อย่างดี
มีอยู่เท่าใดเท่ให้จนว่าเบิดใจ
ห้ามการสร้างห้องน้ำห้องสุขาไว้ในเรือนแพโดยเด็ดขาดนะครับเวลาเราจะ
ยันแต่สิเขาบ่ได้
เข้าห้องน้ำห้องสุขาเมื่อมานอนที่เรือนแพเนี่ยเราก็ต้องเดิน
ยานอายเอิกหัก
ขึ้นไปเข้าห้องน้ำห้องสุขาที่บนบกนะครับ หลายท่านก็คงเคยมาพักครับพักผ่อน
ตีว่าไอบ่รอหรือว่าอันนั้นบ่ใหญ่หรือแม่นตีมองใดขายเฝ้าบอกมาตีว่าเตี้ยต่ำต้อยหรือด้อยการศึกษาหรือแม่นน้องตีว่า
สบายๆแล้วตอนเช้าๆใส่บาตรพระที่ท่านจะ ล่องเรือมารับบิณฑบาตที่ถึงเรือนแพเลยนะครับเป็นภาพที่หลายคนประทับใจนะครับ
สัมคือจนคัก ตีว่าไอเป็นผู้เบาไทยบ้านตีว่าขี่ไก่น้องย่านห้อยสักตีว่าไอขี่เมาเสียเอาแค่มือละกักขันเป็นน้องบ่มัก
ลำน้ำลิกไม่ได้มีแค่เรือนแพที่หลายคนประทับใจเท่านั้นนะครับยังมีกิจกรรมอีกหลายอย่างนะครับอย่างเช่นการ ล่องแพ ล่องเรือหางยาวชมความงามสองฟากฝั่ง
ไอเศร้าก็ได้
การพายเรือคายักนะครับ
ตีมองไหนตีไอคนใดเสียให้น้องเถือกใจจนถึงใส่ถึงตาเสียให้เจ้าเบิดทุกอย่างเลย
หรืออย่างที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ แพข้ามฟากกำลังบรรทุกรถยนต์นะครับข้ามจากฟากหนึ่งไปอีกฟากหนึ่งนะครับ
จัดให้น้องปุ๊บปั๊บ
เป็นภาพที่หลายคนไม่เคยเห็นครับท่านผู้ชม
เฮ็ดจนว่าน้องพอใจ
วันนี้ก็เลยจะพาท่านผู้ชมมาล่องแพลำน้ำลิกกันครับ แล้วก็ชม วิถีชีวิต ชมกิจกรรมหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็ความงามสองฟากฝั่งของลำน้ำลิกครับ เราไปชมพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้เรากำลังล่องแพไปตามกระแสน้ำนะครับจากด้านบนลงสู่ด้านล่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่สองฟากฝั่งนี้ก็คือเรือนแพที่พักลำน้ำลิกนะครับสองฟากฝั่งนี้เลยนะครับที่ท่านเห็นเป็นหลังๆนี่แหละครับคือเรือนแพน้ำลิก
หักน้องปั้นแต่งแพงเจ้าคือจังโดยตาละย่ำได้นบุญพลาจังสินำให้เจ้ามาหัก มีอยู่เท่าใดเทให้จนว่าเบิดใจ อย่าแต่สู่เขาบ่ได้
ราคาค่าเช่าที่พักบนเรือนแพนะครับ
ก็ยานอายเอิกหัก
คิดเป็นเงินไทยราคาหลังละ 800 ถึง 1,000 บาทต่อคืนครับท่านผู้ชม
เย้ เย้เย้ ตีว่าไอ้บ่เลาะหรือว่าอันนั้นบ่ใหญ่หรือแม่นตีมองใดกายเฝ้าบอกมาตีว่าเตี้ยต่ำต้อยหรือด้อยการศึกษาหรือแม่น้องตีว่า สมคือจนคัก ตีว่าไอเป็นผู้เบาไทยบ้านหรือตีว่าขี่ข้าหรือน้องย่านห้อยสักตีว่าไอขี่เมาเสียเอาแค่มือละกักขันแม่น้องบ่มัก ไอเศร้าก็ได้ ตีมองใดหรือตีไอ้บ่อนใดเสียดให้น้องถือกใจจนถึงใส่ถึงตับสิเฮ็ดให้เจ้าเบิดสุยางเลยครับสิจัดให้น้องปุ๊บปั๊บ ตีมองใดหรือตีไอ้บ่อนใดเสียดให้น้องถือกใจจนถึงใส่ถึงตับเพียงมีน้องให้เปิดใจยอมรับสิจัดให้น้องปุ๊บปั๊บ
ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าที่คนเยอะๆนะครับคือหัวหาดของเกาะดอนกลางนะครับ ดอนกลางเป็นดอนหรือเกาะเล็กๆนะครับที่เกิดขึ้นกลางลำน้ำลิกนะครับเกิดจากลำน้ำลิกไหลมาชน
ให้ถึงตับถึงใส่ สิจัดให้น้องปั๊บปั๊บ
บ้านเมืองเฟืองนะครับแล้วก็ เกิดการแยกตัวเป็นสองสายซ้ายและขวาก่อนที่มาบรรจบกันอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่
ให้ถืออกถือใจ
ด้านล่างใกล้ๆนี่เองนะครับกลายเป็นดอนหรือเกาะเล็กๆขึ้นนะครับเรียกว่าดอนกลางนะครับที่ดอนกลางนี้จะเป็นชายหาดที่ท่านผู้ชมเห็นนี้นะครับจะเป็นหาดทรายเล็กๆนะครับเป็นสวนหินที่สวยงามนะครับนักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวที่นี่ตลอดทั้งปีนะครับนอกจากมีธรรมชาติที่ร่มรื่นแล้วนะครับยังมีลำน้ำที่ฉ่ำเย็นมีชายหาดให้ลงเล่นน้ำที่น้ำไม่ลึกนะครับน้ำพอดีพอดีอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ที่นี่จะมีการสร้างกระท่อมหรือตูบนะครับให้นักท่องเที่ยว
ลงหักลางามตาอายนี่นอสิให้อายรอ
ได้มานั่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็สามารถสั่งอาหาร ที่ประกอบอยู่บนดอนกลางนะครับลงไปรับประทานที่ตูบได้นะครับ
รอรอ อีโตนตาได้ลับพอตับเปิดพมานกัง
นักท่องเที่ยวก็จะนิยมมาที่นี่ตลอดทั้งปีเลยนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับในเดือนเมษายนนี้นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับท่านผู้ชม
ออกมานั่ง ตั้งหัวใจ รู้ตูนศาสตร์เจ้าของหลา ยสิเฮ็ดจังไดนอจังสิมัก
สนุกสนานกันมาก ลำน้ำใสสะอาดฉ่ำเย็นครับท่านผู้ชม
หักน้องปั้นแต่งแพงเจ้าคือจังหน่วยตาละย่ำได้นอบุญพลาจังสีน้ำไพ่เจ้ามาหัก มีอยู่ทอใดเทให้จนว่าเบิดใจ อย่าแต่สู่เขาบ่ได้ ว่ายานอายเอิกหัก
ขณะนี้เรากลับแพ
ตีว่าไอ้บ่ล้อหรือว่าอันนั้นบ่ใหญ่หรือแม่นตีหมองใดไกลเฝ้าบอกมาตีว่าเตี้ยต่ำต้อยหรือด้อยการศึกษาหรือแม่นน้องตีว่า
วกกลับไปทางเดิมนะครับทวนน้ำขึ้นไปนะครับ ที่เราเห็นเป็นฉากหลังนะครับคือผาเรืองนะครับผาเรืองสวยงามมากนะครับ
สมคือจนคัก
และที่เห็นด้านหน้านี้นะครับก็คือตอนท้ายของเกาะดอนกลางนะครับ
ตีว่าไอเป็นผู้เบาไทยบ้านตีว่าขี่ข้าหรือน้องยันห้อยสักตีว่าไอขี่เมาสิเอาแค่มือละกักคันแม่น้องบ่มัก
เรากำลังกลับทางเก่านะครับผ่านดอนกลางเหมือนเดิม นี่คือด้านท้ายนะครับ ที่ลำน้ำลิกสองสายไหลกลับมาบรรจบกันและเป็นลำน้ำสายใหญ่สายเดียวไหลลงนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ
ไอเศร้าก็ได้
นักท่องเที่ยวก็คึกคักนะครับช่วงเมษายนนะครับ
ตีมองใดหรือตีไอ้บ่อนใดเสียดให้น้องถือกใจจนถึงใส่ถึงตาเสียดให้เจ้าเบิดสุยางเลย
นี่ครับช่วงท้ายที่ลำน้ำสองสายมาบรรจบกันนะครับแต่เราจะไปด้านขวามือนะครับ
สิจัดให้น้องปุ๊บปั๊บ
ด้านซ้ายนี่ไปไม่ได้นะครับเพราะเป็นสะพานข้ามระหว่างแผ่นดินของเมืองเฟืองกับดอนกลางนะครับเราไปทางขวามือนะครับ
เพียงว่าน้องพอใจ
เห็นผาเรืองเป็นฉากหลังสวยงามมากครับ ขณะนี้กำลังเวลา 6 โมงเย็นนะครับท้องฟ้ากำลังเป็นสีแดงนะครับดวงอาทิตย์กำลังคล้อยต่ำมากนะครับจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ แต่อากาศสภาพอากาศในขณะนี้นะครับเหมาะแก่การล่องแพเป็นอย่างมากนะครับ
หักน้องปั้นแตงแข้งเจ้าคือจังหน่วยตาละย่ำในนบนพลาจังสีน้ำไพ่เจ้ามาหัก
มีสายลมพัดเอื่อยๆนะครับเย็นสบายได้ยินเสียงลำน้ำลิกไหลนะครับทำให้สบายใจเย็นสบายมากเลยครับเหมาะกับการล่องแพเป็นอย่างยิ่งครับท่านผู้ชม
มีอยู่ทอใดเทให้จนว่าเบิดใจ อย่าแต่สู่เขาบ่ได้ พยานอายเอิกหัก เย่เย่เย่ตีว่าไอบ่ล้อหรือว่าอันนั้นบ่ใหญ่หรือแม่นตีหมองใดกายเฝ้าบอกมาตีว่าเตี้ยต่ำต้อยหรือด้อยการศึกษาหรือแม่น้องตีว่า สมคือจนคัก ตีว่าไอเป็นผู้เบาไทยบ้านตีว่าขี่ข้าหรือน้องยันห้อยสักตีว่าไอขี่เมาเสียเอาแค่มือละกัก
แม้ว่ากำลังจะมืดค่ำนะครับ 6 โมงเย็นแล้วนะครับแต่นักท่องเที่ยวที่หาดดอนกลางนี่ก็ยังคึกคักนะครับ
แม่น้องบ่มัก
คนแน่นเลยนะครับยิ่งถ้าเป็นตอนกลางวันนะครับไม่ต้องพูดถึงครับในช่วงเดือนเมษายนอย่างนี้นะครับนักท่องเที่ยวจะเยอะมากนะครับโดยเฉพาะในวันหยุด
ไอเศร้าก็ได้ ตีมองไหนหรือตีไอ้บ่อนใดเสียดให้น้องถือกใจจนถึงใส่ถึงตับสิเฮ็ดให้เจ้าเบิดสุยางเลยครับสิจัดให้น้องปุ๊บปั๊บ ตีมองใดหรือตีไอ้บันไดเสียดให้น้องถือกใจจนถึงใส่ถึงตับขอเพียงอีน้องให้เปิดใจยอมรับสิจัดให้น้องปุ๊บปั๊บ ให้ถึงตับถึงใส่ สิจัดให้น้องตับตับ โอ้ย ให้ถือกอกถือกใจ
ขณะนี้เราทวนน้ำกลับขึ้นมาถึงบริเวณเรือนแพที่พักลำน้ำลิกแล้วครับ ขากลับนี้เราจะเห็นผาเรืองเป็นระยะระยะนะครับถัดจากผาเรืองสักพักหนึ่งเราก็จะเห็นผาตึ้งนะครับถัดจากผาตึ้งไปก็จะเป็นผาปู่นะครับสวยงามมากนะครับ นักท่องเที่ยวก็
น้องนักรักลางามตาอายนี่นอสิให้อายรอ
เล่นกิจกรรม ต่างๆนะครับ สนุกสนานกันครับท่านผู้ชมอยากให้ท่านผู้ชม
รอรอ
ได้หาโอกาสมาพักผ่อนที่นี่
อีกโดนป่านใดละพอตับ
นะครับสักครั้งหนึ่งหรือหลายๆ ครั้งก็ได้นะครับ
มากัง
อย่างคนแรมทางเองมาที่นี่
มานางอุกอังหัวใจ
หลายครั้งแล้วนะครับเพราะว่าติดอกติดใจธรรมชาติที่สวยงาม
รู้ตูนศาสตร์เจ้าของหลา ย
ผู้คนที่มีน้ำใจของที่นี่นะครับ
สีเฮ็ดจังใดน้องจังสีมัก
การเดินทางท่องเที่ยวในเมืองลาวของคนแรมทางนะครับใช้วิธีนั่งรถโดยสารนะครับไม่ได้นำรถเข้ามาเองนะครับเนื่องจากไม่กล้าขับนะครับขับด้านขวาไม่ถนัดครับ
หักน้องปั้นแต่งแพงเจ้าคือจังหน่วยตาละย่ำใดนอบุญพลาจังสีน้ำพายเจ้ามาก
แล้วก็ไม่เช่าเหมารถด้วยครับเพราะจะมีราคาที่แพงกว่า
มีอยู่ทอใดเทให้จนว่าเบิดใจ
นะครับก็เลยใช้วิธีนั่งรถโดยสารท่านใดที่สนใจอยากนั่งรถโดยสารแบบประหยัดประหยัดนะครับก็ลองกลับไปดู
อย่าตัดเขาบ่ได้
EP
ประหยัดอายเอิกหัง
ต่างๆที่คนแรมทางแนะนำไว้ใน EP ที่ผ่านมานะครับ
ตีว่าไอ้บ่เลาะหรือว่าอันนั้นบ่ใหญ่หรือแม่นตีมองใดก็ให้เฝ้าบอกมาตีว่าเตี้ยต่ำต้อยหรือด้อยการศึกษาหรือแม่นน้อง
นี่คือทีมงานของคนแรมทางนะครับพอดีมี พี่น้องคนเมืองเฟืองนะครับมาให้การต้อนรับ
ว่า
นะครับและให้คำแนะนำก็ขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ
สมคือคนคัก ตีว่าไอเป็นผู้เบาไทยบ้านด้วยตีว่าขี่ข้าหรือน้องย่านห้อยสักตีว่าไอขี่เมาเสียเอาแค่มือละกักขันแม่น้องบ่มัก อายเศร้าก็ได้ ตีมองในหรือตีไอ้บันไดเสียดให้น้องถือกใจจนถึงใส่ถึงตาเฮ็ดใส่เจ้าเบิดสุอย่างเลยครับจัดให้น้องปุ๊บปั๊บ
ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากล่องแพลำน้ำลิกนะครับก็สามารถติดต่อผ่านโรงแรมที่พักหรือเฮือนพักได้นะครับ
เฮ็ดจนว่าน้องพอใจ
ถ้าสนใจลำที่คนแรมทางนั่งอยู่นี้นะครับก็ดูเบอร์โทรศัพท์ที่ตอนต้นกับตอนท้ายรายการนะครับที่จะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่บนลำแพนะครับราคาเช่าแพลำนี้นะครับลำที่คนแรมทางนั่งอยู่นี้นะครับราคาชั่วโมงละ 300,000 กีบคิดเป็นเงินไทยก็ชั่วโมงละ600 บาทครับท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเงารางๆอยู่ด้านหน้านะครับคือผาตึ้งนะครับ
หักน้องปั้นแต่งแพงเจ้าคือจังโดยตาละย่ำใดนอบุญพลาจังสีน้ำไพ่เจ้ามาก
ที่จริงลำน้ำลิกนี่ไหลลงมาจากทางด้านบนผ่านผาตึ้งลงมานะครับแต่เราคงจะล่องแพไปไม่ถึงตรงนั้นนะครับเราจะล่องแพไปอีกสักพักทวนน้ำขึ้นไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ
มีอยู่ทอใดเทให้จนว่าเบิดใจ
แล้วก็คงจะไหลตามน้ำกลับสู่ที่พักนะครับ
อย่าตัดเขาบ่ได
ที่ผาตึ้งที่เห็นรางๆนั้นนะครับก็จะมีเกาะอยู่ด้านหน้าผาตึ้งนะครับฝั่งนู้นนะครับฝั่งด้านหน้านะครับเป็นเกาะเล็กๆเหมือนหาดตอนกลางนี่แหละครับแต่มีทิวทัศน์
้ อายเอิกหัง ตีว่าไอ้บ่เลาะหรือว่าอันนั้นบ่ใหญ่หรือแม่นตีมองใดก็ให้เฝ้าบอกมาตีว่าเตี้ยต่ำต้อยหรือด้อยการศึกษาหรือแม่น้องตีว่า
ที่งดงามกว่าสวยงามกว่าเนื่องจากมีผาตึ้งเป็นฉากหลังนะครับธรรมชาติสวยงามลำน้ำใสสะอาดฉ่ำเย็นเหมือนกันครับ
สมคือคน
ส่วนที่เห็นรางๆอยู่นี่คือผาปูนะครับ
คัก
เราก็จะไปไม่ถึงครับเราจะ
ตีว่าไอเป็นผู้เบาไทยบ้านตีว่าขี่ข้าหรือน้องย่านห้อยสักตีว่าไอขี่เมาเสียเอาแค่มือละกักขันแม่น้องบ่มัก
ทวนน้ำขึ้นมาอีกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วจะล่องตามน้ำกลับลงมาสู่ที่พักครับ
อายเศร้าก็ได้ ตีมองใดหรือตีไอ้บ่อนใดเสียดให้น้องถือกใจจนถึงใส่ถึงตับสิเฮ็ดให้เจ้าเบิดสุยางเลยครับสิจัดให้น้องปุ๊บปั๊บ ตีมองใดหรือตีไอ้บันไดเสียดให้น้องถือกใจจนถึงใส่ถึงตับขอเพียงอีน้องให้เปิดใจยอมรับสิจัดให้น้องปุ๊บปั๊บ ให้ถึงตับถึงใส่ สิจัดให้น้องตับตับ โอ้ย ให้ถือกอกถือกใจ นงครานลางามตาอายนี่นอสีให้อายรอรอรออีกโดนป่านใดละพอตับเปิดพมานกังก็ออกมานางอุกอังหัวใจรู้โตนศาสตร์เจ้าของหลาย สีเฮ็ดจังใดน้องจังสีมัก หักน้องปั้นแต่งแพ่งเจ้าคือจังหน่วยตาและย่ำได้นอบุญพลาจังสีน้ำไพ่เจ้ามาหัก มีอยู่ทอใดเทให้จนว่าเบิดใจ อย่าแต่สู่เขาบ่ได้ โอยานอายเอิกหัก ตีว่าไอบ่ล้อหรือว่าอันนั้นบ่ใหญ่หรือแม่นตีมองใดกายเฝ้าบอกมาตีว่าเตี้ยต่ำต้อยหรือด้อยการศึกษาหรือแม่น้องตีว่าสมคือจนคัก ตีว่าไอเป็นผู้เบาไทยบ้านด้วยตีว่าขี่ข้าหรือน้องย่านห้อยสักตีว่าไอขี่เมาเสียเอาแค่มือละกักขันแม่น้องบ่มัก ไอเศร้าก็ได้ ตีมองในหรือตีไอ้บันไดเสียดให้น้องถือกใจจนถึงใส่ถึงตับสิเฮ็ดให้เจ้าเบิดสุยางเลยครับสิจัดให้น้องปุ๊บปั๊บ เฮ็ดจนว่าน้องพอใจ หักน้องปั้นแต่งแพงเจ้าคือจังหน่วยตาและย่ำได้นอบุญพลาจังสินำไพ่เจ้ามาหัก มีอยู่ทอใดเทให้จนว่าเบิดใจ อย่าแต่สู่เขาบ่ได้ พยานอายเอิกหัก
ที่เห็นแสงไฟแวบๆที่หาดด้านหน้านะครับ
เย่
ตรงนั้นกำลังมีการจัดมินิคอนเสิร์ต
ที่ว่าไอ้บ่ลอหรือว่าอันนั้นบ่ใหญ่หรือแม่นตีมองใดก็ให้เฝ้าบอกว่าตีว่าเตี้ยต่ำต้อยหรือด้อยการศึกษาหรือแม่น้องติว่า
ทีมงานของพวกเราอยากเข้าไปร่วมงานคอนเสิร์ตด้วยนะครับ เราก็เลยจะพักแพไว้ที่นี่สักพักหนึ่งนะครับ
สมคือจนคัก
ซึ่งคงจะมืดค่ำพอดี ขากลับก็คงจะไม่เห็นความงามของวิวทิวทัศน์แล้วนะครับ
ตีว่าไอเป็นผู้เบาไทยบ้านหรือตีว่าขี่ข้าหรือน้องยันห้อยสักตีว่าไอขี้เมาสิเอาแค่มือละกักขันแม่น้องบ่มัก
เลยจะถือโอกาสลาท่านผู้ชมไว้ณ ตรงนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม
อาย
สวัสดีครับ
ก็ได้ ตีมองใดหรือตีไอ้บันไดเสียดให้น้องถือกใจจนถึงใส่ถึงตับสิเฮ็ดให้เจ้าเบิดสุยางเลยครับสิจัดให้น้องปุ๊บปั๊บ ตีมองใดหรือตีไอ้บันไดเสียดให้น้องถือกใจจนถึงใส่ถึงตับขอเพียงอีน้องให้เปิดใจยอมรับสิจัดให้น้องปุ๊บปั๊บ ให้ถึงตับถึงใส่ สิจัดให้น้องตับตับ โอ้ย ให้ถือกอกถือกใจ นงครานลางามตาอายนี่นอสิให้อายรอรอรออีกโดนปานใดละพอตับเปิดพมานกังก็ออกมานางอุกอังหัวใจรู้โตนศาสตร์เจ้าของลาย